สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เขาใหญ่ อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ เนื่องจากว่าฝนเพิ่งหยุดตกไป วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมมะม่วงสายพันธุ์ต่างประเทศอีกสายพันธุ์หนึ่งซึ่งก็คือมะม่วงมะพร้าวนะครับ มะม่วงมะพร้าวเป็นสายพันธุ์ที่มาจากประเทศปากีสถาน ลักษณะเด่นของเขาก็คือ ผลจะมีขนาดใหญ่มาก ถ้าเราเปรียบเทียบกับมะพร้าวน้ำหอมขนาดย่อมๆเนี่ยก็น่าจะเปรียบเทียบได้เลยนะครับ ตามชื่อของเขา เดี๋ยวผมจะให้เทียบกับขวดน้ำนะครับ สังเกตว่าใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ มะม่วงมะพร้าวต้นนี้เนี่ยปลูกได้ประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ จะเห็นว่าต้นของเขาเนี่ยไม่ได้ใหญ่มาก แต่การติดผลของเขาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยติดผลดกนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะไว้ผลของเขาได้หมด เราก็เลยไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนรสชาติเนี่ยเรายังไม่เคยชิมนะครับ แล้วก็จากที่เห็นเนี่ยน่าจะเก็บได้แล้วนะครับ เดี๋ยวหากมีโอกาสเราจะกลับมารีวิวรสชาติของเขานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ